สวัสดีครับตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าวัดถ้ำปลาครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของตำบลโป่งงามครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะไปเยี่ยมชมสถานที่ภายในกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ภายในบริเวณวัดถ้ำปลานะครับ ด้านขวามือผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยววัดถ้ำปลาครับ และมีเปลวปล่องฟ้า ส่วนด้านซ้ายมือผมเป็นพระวิหาร บนยอดเขาหลังพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุอินแปลงครับ
ค่ะส่วนด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ จะมีพระมหาเจดีย์นพจุฑาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เจดีย์เก้ายอดนะคะ ถัดไปอีกจะเป็นถ้ำกู่แก้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปดูพระมหาเจดีย์นพจุฑากันค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าพระมหาเจดีย์นพจุฑานะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์เก้ายอด เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ เราเข้าไปชมบริเวณภายในดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราได้พาทุกท่านเข้ามาอยู่ในบริเวณของพระมหาเจดีย์นพจุฑาแล้วค่ะ ข้างหลังของดิฉันนะคะเป็นองค์พระมหาเจดีย์นพจุฑาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เจดีย์เก้ายอดค่ะ
พระมหาเจดีย์นพจุฑาก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งองค์ เนื้อที่เจดีย์ประมาณ 1,600 ตารางเมตร มีกำแพงก่อสร้างด้วยศิลาแลงล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน ฐานพระเจดีย์วัดโดยรอบ 32 วา ความสูงวัดจากฐานถึงฉัตร 9 วา 1 ศอก เป็นศิลปะอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ภายในองค์พระมหาเจดีย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ บริเวณรอบพระมหาเจดีย์นพจุฑา มีประตูทางเข้าออกและกำแพง ล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน ประตูทางทิศเหนือคือคำมากองมากมี มีชื่อกำแพงว่าแก้วสุวรรณา ประตูทางทิศใต้คือรุ่งวิไลเพลิดพิศ มีชื่อกำแพงว่าแก้วมณีนิน ประตูทางทิศตะวันออก คือเงินมากมีเหลือใช้ มีชื่อกำแพงว่าแก้วกาญจนา และประตูทางทิศตะวันตกคือสายประสิทธิ์สมปอง มีชื่อกำแพงว่าแก้วมณีโชค ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าปากถ้ำปลานะครับ บริเวณปากถ้ำปลาจะมีความลึกประมาณ 50 เมตรนะครับ แล้วก็ปากถ้ำปลานี้จะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลาครับ
ค่ะในน้ำนะคะก็จะมีปลาอยู่หลายสายพันธุ์ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือปลาพลวงเงินหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปลาหีบซึ่งมีความเชื่อกันว่านะคะ พระพุทธเจ้าได้ลงมาบิณฑบาตแล้วมีศรัทธาได้ถวายปลาหีบเป็นภัตตาหารให้ แล้วพระพุทธเจ้าก็เลยอธิษฐานให้ปลามีชีวิตแล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำสายนี้ค่ะ ปลาพวงเงินหรือปลาหีบจึงกลายเป็นปลาดั้งเดิมที่อยู่ในแม่น้ำสายนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าพุทธสถานถ้ำปุ่ม ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของตำบลโป่งงามครับ
ค่ะ เราขึ้นไปชมบรรยากาศในถ้ำกันดีกว่าค่ะ
ตามมาครับ
เหงา
เดินตามมาเลยครับ
ณตอนนี้นะคะเราก็ได้มายืนอยู่ณบริเวณปากถ้ำปุ่มนะคะ ซึ่งมีความใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ค่ะตอนนี้ดิฉันอยากทราบว่า ทำไมถึงเรียกว่าถ้ำปุ่มล่ะคะ
เพราะว่าชาวบ้านได้เข้ามาพบภายในถ้ำนะครับ พบไห4ใบ โดยชาวบ้านเชื่อว่า เป็นเทวดา4รูปได้นำไหทั้ง4ใบหรือที่เรียกว่าปุ่มน้ำนะครับ มาถวายแก่พระพุทธเจ้าครับ
ค่ะ
ส่วนด้านขวามือของผมก็คือพระเจดีย์ครับ ที่เชื่อว่า บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าไว้นะครับ โดยพระเจ้าอุชุตราชเจ้าเมืองเชียงแสนเก่านะครับ เป็นผู้นำมาบรรจุปฏิสถานไว้ณที่นี้ พระเจดีย์ที่เห็นนี้นะครับ ได้ปฏิสังขรณ์ใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับ มีอายุประมาณ 80-100 ปีครับ
ค่ะ ส่วนสำหรับด้านในนะคะ ก็จะเป็น โกศของพระภิกษุสงฆ์นะคะ ซึ่ง ชาวบ้านเล่ากันว่าได้มรณภาพลงในภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ ค่ะ ส่วนสำหรับด้านในถ้ำนะคะ ก็จะเป็น พระพุทธรูป นั่งอยู่ด้านหน้านะคะ ต่อไปเราก็จะเดินชมภายในถ้ำนะคะ ค่ะจากด้านบนนะคะก็จะเห็น เป็นหินงอกหินย้อยนะคะลงมาอย่างสวยงามมากค่ะ
ส่วนด้านซ้ายมือผมนะครับ จะเห็นมีพระพุทธรูปปฏิสถานอยู่นะครับ
ค่ะตามเข้ามาเลย
ตามเข้ามาเลยครับ จะสังเกตเห็นว่าภายในถ้ำจะมีเสียงค้างคาวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่อาศัยในถ้ำนะครับ
ค่ะส่วนทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนิพพานนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณในถ้ำนะคะ ค่ะเรา
ต่อไปเราเดินชมภายในถ้ำต่อนะครับ
จะเห็นได้ว่ามีพระพุทธรูปนะคะตั้งอยู่ไว้ด้านข้างของเส้นทางนะคะ
กล้องเขา
ตามมาเลยครับ
ค่ะ นี่ก็คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณบ่อน้ำทิพย์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เราจะเข้าไปดูภายในดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ ส่องหน้าตัวเองไว้
ค่ะสำหรับตอนตรงนี้นะคะก็จะเป็น
บ่อน้ำทิพย์นะครับ เชื่อกันว่าห้ามให้ผู้หญิงตักนะครับ ถ้าผู้หญิงตักนี่จะทำให้น้ำเหือดแห้งหายไปครับ
ค่ะ นี้เราต้องพิสูจน์นะคะ คุณพงษ์คะช่วยตักน้ำให้หน่อยสิคะ กินก่อนเลย
ใครจะกินบ้างครับ
เอาไหมคะทุกคน
มันอ้อมหลัง
ห้ามเททิ้งไม่ใช่เหรอ
ล้างหน้าดี
ล้างหน้าเลย
ถือ
ต้องสาธิตนะคะ
โอ้เอาใส่หัวด้วยเหรอ
อ๋อ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็
เข้าไปเดินชมภายในถ้ำต่อนะครับ สองมา
ค่ะต่อจากตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนถ้ำนะคะ
มือตื้อๆอีก
เดินไปเรื่อยๆ ค่ะจากตรงนี้นะคะเราก็จะเห็น เหมือนเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งกว้างขวางมากเลยค่ะ ก็จะเห็นค้างคาวบินเต็มไปหมดเลย
สองหน้าด้วย ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ เขตกรรมฐานนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์มานั่งสมาธิครับ ต่อเราเข้าไปดูภายในถ้ำกันดีกว่าครับ
ผมนำหน้าฟันอยู่ให้ดูหน่อย ค่ะจากตรงนี้นะคะก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะคะ
เราก็ใกล้มาถึงสุดทางแล้วนะครับ
ค่ะจากตรงนี้นะคะก็คือ
จุดสิ้นสุดทางของถ้ำปุ่มนะครับ
ค่ะ
ส่วนบ่อน้ำนี้ที่เห็นนี่ครับ เคย สมัยก่อนเคยเป็นบ่อน้ำทิพย์ครับ แต่มีผู้หญิงตักน้ำครับ แล้วมันก็เลยแห้งเหือดหายไปครับ
ค่ะจากสิ่งมีชีวิตที่พบนะคะ ตามกำแพงผนังถ้ำนะคะ ก็จะพบ เหมือนเป็นตาขาบอะค่ะ
มีแมงมุมด้วยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ตะขาบเต็มไปหมดเลย ค่ะจากตรงนี้นะคะเราก็ได้มาถึงจุดสุดท้ายของถ้ำแล้วนะคะ จากการผจญภัยในวันนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อมองบนฟ้าไกล จงมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคนช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม เมื่อก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้งตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม